สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ชวนคุยฟุตบอลไทยกันนะครับเอา preview ในเวอร์ชันบอลไทยกันบ้างครับ วันนี้เป็นเกมแมตช์ชี้ชะตานะครับของทีมชาติไทยในฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับชวนทุกคนมา preview กันก่อนเกมนะครับว่าเราเยือนศรีลังกาเนี่ยภาพรวมจะออกมาเป็นอย่างไร แล้วก็ผมชวนทุกคนจัด line up กันด้วยครับ ก็ต้องบอกว่า line up เนี่ยเป็น line up ในใจนะครับที่มองถึงความเป็นไปได้แล้วก็พยายามที่จะ ปิดในจุดอ่อนจากเกมนัดแรกที่เราอุ่นเครื่องกับ สิงคโปร์มานะครับนัดแรกของโค้ชฮัสซันด้วยนะครับวันนี้ preview ก่อนเกมครับแล้วก็ผมจะเล่าถึงเงื่อนไขนะฮะว่า เราเนี่ยจะต้อง ทำอย่างไรบ้างนะครับและผลการแข่งขันมันจะออกมาในหน้าไหนบ้างนะครับเพื่อที่จะส่งต่อไปในเกมนัดสุดท้ายที่เรานั้นจะเล่นกับเติร์กเมนิสถานนะครับ วันนี้เนี่ยบอลไทยเตะเร็วหน่อยนะครับ 17:15 น.นะครับที่โคลัมโบเรสคอร์สสเตเดียมนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาร่วมกัน preview นะครับแล้วเดี๋ยวผมฉายภาพรวมว่าสถานการณ์ก่อนเกมของเกมนี้ในไทยเราเป็นยังไงบ้างนะฮะมาคุยกันเรื่องเวอร์ชันบอลไทยกันบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่องของ Fluke Fam นะครับทั้งคุยเรื่องบอลไทยแล้วก็คุยบอลนอกโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับเอาช่วงนี้แมนยู corner เดี๋ยวพักไว้แป๊บหนึ่งนะฮะอ่ะโอเค คุยเรื่องบอลไทยกันวันนี้ผม เอาสถานการณ์มาคุยกันก่อนครับทุกคนครับสถานการณ์ของเราซึ่งเราเนี่ย กับเติร์กเมนิสถานกำลังลุ้นเบียดกันเข้ารอบสุดท้ายนะครับกลุ่ม D กลุ่ม D กลุ่ม D นะครับในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับ ซึ่ง เงื่อนไขเนี่ยคือต้องเป็นแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับเงื่อนไขคือต้องเป็นแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับจบอันดับที่2เนี่ยไม่มีเพลย์ออฟไม่มีอันดับ2ดีที่สุดนะครับแชมป์กลุ่มเท่านั้นที่จะได้ไปมันจึงสำคัญตรงนี้นะครับสถานการณ์ก่อนเกมนะครับเติร์กเมนิสถานเนี่ยมี9แต้มเท่ากับเรานะครับแล้วก็อันดับที่3เป็นศรีลังกามี6แต้มไชนีสไทเปตกรอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รายการนี้นับ head to head ครับดังนั้นหมายความว่า head to head เราเนี่ยตอนนี้เสียเปรียบเติร์กเมนิสถานอยู่เพราะว่านัดแรกเราไปแพ้เขามา1-3ก่อนที่เราจะเจอเติร์กในเกมนัดสุดท้ายนะครับ ส่วนศรีลังกานะครับเราชนะเขา 1-0 ในเกมนี้นะครับแล้วก็เกมนี้ก็คือเกมที่2ที่จะเจอกัน ก่อนนี้เราชนะเขา 1-0 ในบ้านของเราแล้วก็เดี๋ยวเย็นเนี้ยจะเจอกันเป็นเกมที่2นะครับ คราวนี้ประเด็นก็คือว่าเงื่อนไขนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เงื่อนไขคือ ศรีลังกาเองเขาก็ขอเรียกว่าขอลุ้นเบียดถึงความเป็นไปได้นะครับแม้ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันจะยากแต่ทางทฤษฎีมันเหลืออยู่เขาก็ลุ้นเต็มที่แหละนะครับคือเขาก็ขอ ชนะเราในเกมนัดนี้นะครับแล้วก็ไปลุ้นต่อเกมนัดสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าในทางปฏิบัติเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าเขาตามหลังเรา3แต้มแล้วมันยังมีเรื่องของ head to head แล้วไปนับลูกได้เสียนั่นนี่นู่นอะไรแบบนี้อยู่นะครับมันเป็นไปได้แหละแต่ว่ามัน <laughs> ว่าในความเป็นจริงมันยากเอาเป็นว่าผมก็จะเล่าเฉพาะเงื่อนไขระหว่างเติร์กกับเราก็แล้วกันนะฮะ ตอนนี้เรามี9แต้มเท่ากับเติร์กนะครับและนัดสุดท้ายเราจะเจอกับเติร์กในบ้านเดือนมีนาคมนะครับ สิ่งที่เราต้องทำในเกมนัดนี้คือเอาง่ายๆเลยนะผมใส่3แต้มให้กับเติร์กเมนิสถานไปเลยนะครับที่เขาจะเล่นกับไชนีสไทเปใน matchday นี้เหมือนกันนะครับใส่3แต้มไปเลยครับนะฮะก็หมายความว่าจบ matchday นี้เติร์กเมนิสถานจะมี12แต้มนะครับเติร์กเมนิสถานจะมี12แต้ม หน้าที่ของเราคือ เราอย่าแพ้เกมนี้นะครับห้ามแพ้เกมนี้คือแพ้เนี่ยแพ้ได้ครับแต่ว่านัดสุดท้ายกับเติร์กเนี่ยเงื่อนไขมันจะซับซ้อนแล้วมันก็เรียกว่าจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในทางทฤษฎีเราแพ้ได้อยู่แต่ว่าไม่เอาแพ้ละกันผมตัดคำว่าแพ้ออกไปทิ้งไปชั่วทิ้งไปเลยนะครับ เราชนะหรือเสมอ เงื่อนไขนัดสุดท้ายเท่าเดิมครับ เงื่อนไขนัดสุดท้ายเท่าเดิมนะครับคือ นัดสุดท้ายเราก็จะต้องชนะเติร์กเมนิสถานให้ได้อยู่ดีครับนัดสุดท้ายเราจะต้องชนะเติร์กให้ได้อยู่ดีเพราะถ้าหากว่าสมมติ เราชนะ เราก็จะมี 12 แต้มเท่ากับเติร์กนะครับ นัดสุดท้ายยังไงเราก็เสมอเติร์กไม่ได้ครับเราก็ต้องชนะเติร์กให้ได้อยู่ดีนึกออกใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเสมอปุ๊บ head to head เราก็น้อยกว่าเขา แพ้เขาว่าง่ายๆนะครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าเกมนี้เราจบเสมอเราจะกลายเป็น10แต้มนะครับแต้มตามหลังเติร์ก2แต้มก็เหมือนเดิมครับเราก็ต้องชนะเติร์กอยู่ดีนะครับดังนั้น2เงื่อนไขไม่ว่าจะชนะหรือเสมอ นัดสุดท้ายเราก็ต้องชนะเติร์กให้ได้นะครับแต่โอเคที่คุยทั้งหมดนี้ทั้งมวลนี้ไม่ได้บอกว่าพยายามเสมอศรีลังกาไม่ใช่นะครับ แฟนบอลไทยก็ต้องการฟอร์มสวยๆนะครับเกมที่เล่นกับศรีลังกาโชว์ศักยภาพออกมานะครับ ว่าในเรื่อง FIFA Ranking ต่างกันร่วมๆ100อันดับอะนะครับต่างกันร่วมๆ100อันดับดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้อะ <laughs> คือมันไม่ได้อะยังไงเราก็ต้องเล่นได้ฟอร์มออกมาประทับใจแฟนๆด้วยในเกมนัด2ของโค้ชฮัสซันนะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะไปดูฝั่งของศรีลังกาเขานะครับก็ต้องบอกว่า โดยมาตรฐานโดยอะไรต่างๆเราเหนือกว่าแน่ๆนะครับจาก ตัวผู้เล่นที่เราเคยเห็นเขาเรียกมาก่อนนะนี่ที่เป็นตัวนอกเนาะเป็นไซส์ฝรั่งที่ถูกเรียกมาเนี่ยปรากฏว่า ใน FIFA Day นี้ครับที่เรียกมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นตัวในประเทศนะต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่เป็นตัวในประเทศคือมาแปลกเหมือนกันครับ มีผู้เล่นที่เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศนะครับอย่าง เล่นอยู่ในออสเตรเลียนะครับซึ่งเป็นลีกแบบ ลีกล่างลงมาเลยอ่ะลีก NPL Victoria ไม่ใช่ A League ด้วยนะครับกับสโมสรคูม ซิตี้นะครับซึ่ง เฮ้ยถ้าดูขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้วก็มี ดิวสันเดซินวานะครับที่เล่นอยู่กับสโมสรซัตตันยูไนเต็ดซึ่งซัตตันยูไนเต็ดเนี่ยก็เล่นอยู่ใน National League อังกฤษด้วยนะครับคือ ถ้าว่าตามดีกรีเนี่ยแต่ละคนเนี่ยที่เรียกมาเนี่ยมันไม่ใช่ดีกรีระดับบนนะครับทีมที่เป็นทีม เล่นอยู่ต่างชาติก็เรียกว่าโอ้โหลีกล่างมากๆเลยนะครับดังนั้นนะครับ ถ้าจะว่าไปตัวอันตรายก็จะมีอาเมดวาซิมราซีกเนี่ยนะครับที่เป็นศูนย์หน้า ตัวเก่งเขาวัย31 ปีซึ่งนาซีมเนี่ยเล่นอยู่ในลีกของฮ่องกงกับสโมสรอีสเทิร์นเพอๆเนี่ย นาซีมเนี่ย วาซิมราซิกเนี่ยอาจจะเป็นนักเตะที่มีดีกรีมากที่สุดในเกมนี้ก็ได้มีประสบการณ์กับทีมชาติมากสุดด้วยนะครับยกนอกเหนือจากผู้รักษาประตูอย่างสุจันปาเรราที่เล่นอยู่กับสโมสรฟอร์ติส FC ซึ่งฟอร์ติสเนี่ยก็เป็นทีมในบังกลาเทศอะนะครับ ว่าตามดีกรีแล้วเนี่ยผมบอกตามตรงครับ เกมนัดเนี้ย คือต้องคุยกันว่าปิดประตูแพ้เลยครับ ผมก็งงๆเหมือนกันนะคือพอมานั่งไล่ดูอ้าวทำไมตัวไอ้ที่มันเคยเล่นอยู่ในลีกต่างประเทศลีกนอกแล้วมันไม่มาเลยว่าอ๋อมีอีกคนนึงผมลืมพูดเล่นอยู่กับดินาโมเดรสเดนนะครับในลีกา2ของเยอรมนีนะครับเป็นเกมรับนะครับชื่อคลาดิโอ แคมเนกนะฮะอ่ะก็ ดูแล้วว่ากันตามดีกรีแล้วก็ตัวเล่นต่างๆนานานี่เราเหนือกว่าเขาแทบทุกประตูครับดังนั้นไม่มีเงื่อนไขอื่นครับชนะเถอะจบไปเรียกศรัทธาแฟนๆด้วยว่าตามตรงนะครับเสมอเนี่ย รับรองว่าต่อให้ทางทฤษฎีนัดสุดท้ายเจอเติร์กเราได้ลุ้นเท่าๆกับชนะเนี่ย ก็โดนแฟนบ่นอยู่ดีครับดังนั้นเสมอ <laughs> เสมอไม่ได้ชนะครับทุกท่านครับนะฮะ มาดู line up กันบ้างไหมนะครับ line up ที่ผมจัดเอาไว้นะครับอยากแชร์กับทุกคนนะครับคือผมมองในหลายๆจุดแบบนี้นะครับตรงไม่ตรงยังไงก็มาเม้นคุยกันนะครับ อ่ะ line up ในใจผมจัดมาแบบนี้คือ1ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมนะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามกับปฏิวัติในระดับหนึ่งแหละนะครับจากเกมนัดแรกที่เล่นกับสิงคโปร์นะครับจากเรียกว่าจังหวะออกบอลจังหวะออกมาตัดบอลความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นกับแนวรับด้านหน้าของเขานะครับก็จะบอกว่าในอีกมุมหนึ่งก็ต้องเข้าใจว่าแหม มันเป็นการประสานงานระหว่าง partner ใหม่แต่หน้าเก่าด้วยเนาะนะพรรษากับณัฐพงษ์สาริยาที่เล่นอยู่ข้างหน้าเขาจากเกมนัดแรกนะครับก็มีปัญหาเรื่องการสื่อสารในระดับหนึ่งนะครับ ผมมองว่าปฏิวัติเหมือนเดิมแหละนะครับเกมรับคู่เซนเตอร์วันนี้ผมเปลี่ยนผมเอาณัฐพงษ์สาริยาจับคู่กับสลิงคานพรหมสุภะนะครับแล้วก็ พักทางภาษาเหมวิบูลย์นะครับ แบ็ค ผมก็เปลี่ยนเหมือนกันผมโยกเอานิโคลัสมิเคิลสันมายืนแบ็กซ้ายซึ่งผมว่ามันก็น่าจะจบกับปัญหาเกมแรกที่วิงแบ็กซ้ายฝ้าของเควินที่โดน เจาะเยอะด้วยนะครับแต่โอเคในเคสของเควินเนี่ย คือผมว่าถ้าเล่นกับศรีลังกาเขาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าโดยตามดีกรีผมว่ายังไงก็ห่างยังไงก็ห่างครับ แต่เพียงแต่ว่าผมแอบห่วงเขาเรื่องสภาพร่างกายดังนั้นเอานิโคลัสลงเล่นก่อนก็แล้วกันเราเล่นแบ็กซ้ายไปไม่มีปัญหาครับ <laughs> นิโคลัสเนี่ยแบ็กขวาแบ็กซ้ายเท่ากันครับ 100% เต็มเท่ากันแล้วก็แบ็กซ้ายนิโคลัสนะครับแบ็กขวาก็จะเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์นะฮะ มิดฟิลด์คู่กลางนะครับผมแอบเชียร์ให้ปรับซะหน่อยนะครับคือจากเกมนัดแรกที่ สารัตเล่นกับธีราทรเนี่ยนะครับมันไม่มีพึ่งงานทำงานให้อ่ะนะครับ ผมเลยมองว่าอาจจะต้องถอดสักคนนึงออกนะครับผมเลยมองว่าเอาสารัตออกไปพักก่อนนะครับแล้วก็ธีราทรสตาร์ทตัวจริงเหมือนเดิมแหละและให้ธีราทรยืนกับธนวัฒน์นะครับซึ่งจากเกมนัดแรกออกมาดีเชียวตอนที่ธนวัฒน์ลงมาในช่วงครึ่งหลังนะครับ จากนั้นเกมรุกครับชนาธิปเหมือนเดิมในฐานะของกัปตันทีมนะครับทางซ้ายสุภโชคเหมือนเดิม ทางขวาผมว่าเบนเดวิสน่าจะต้องนั่งอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายทีคือ2คนนี้ระหว่างชนาธิปกับเบนคงต้องเลือกว่าใครจะเล่นเพราะเบนเล่นตัวริมเส้นไม่ค่อย work ถ้าเขาเล่นเบอร์10เล่นตรงกลางนะโอเคพื้นที่เขาเลยดังนั้น เก็บเบนไว้เป็นตัวโจ๊กเกอร์แล้วก็ทางขวาผมมองว่าเสกสรรราตรีก็อยู่ในผลงานที่ดีนะครับเสกสรรอยู่ในผลงานที่ดีเชียวนะครับผมเลยเชียร์ว่าเสกสรรราตรีเล่นไปแล้วเดี๋ยวตัวปรับตัวเปลี่ยนยังมีอีกเยอะมากในโซนนั่งสำรองแล้วก็ศูนย์หน้าผมว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วจากเกมนัดแรกที่เห็นจูดก็พอมีทรงในระดับหนึ่งในทีเดียวละนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเล่นแบบยัง play safe อยู่ยังจับจังหวะกับเพื่อนร่วมทีมอยู่จังหวะจะ timing จะพุ่งจะอะไรยังไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าปรับสภาพกับทีมได้แล้วปรับกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วผมว่าอ้าวทับศูนย์หน้าเป็นจูดเบลผมไม่ติดนะครับผมไม่ติดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันกันแล้วกันนะครับว่าในช่วงเย็นวันนี้เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนี่คือภาพรวมของ line up ที่จัดมาฝากทุกคนนะฮะทุกท่านมองอย่างไรเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นวันนี้เราเชียร์กันครับ 17:15 น.นะครับชนะแน่ๆครับทุกคนครับชนะต้องชนะต้องชนะต้องชนะเรียกศรัทธาแฟนๆหน่อยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวหลังจบเกมผมมาคุยกับทุกคนหลังเกมด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ